คน สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู สวัสดี FC ทั่วโลกเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอกำลังใจไปต่อ ขึ้นรอบดึกเด้อพี่น้อง ขึ้นรอบดึก ขึ้นรอบดึกพี่น้อง ขึ้นรอบดึก ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 1 ล้านดวงใจ 1 ล้านดวงใจ โอ้ย อยากนอนแล้วล่ะ ง่วงนอน ง่วงนอนแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดต้องอัพให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดต้องอัพให้เป็นกำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 3 ล้านดวงใจ 3 ล้านดวงใจ Hello, my friend. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. สวัสดีค่ะ